สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ The Balance Life ชีวิตที่สมดุลนะครับ อยู่กับผมสตางค์ครับ
ผมณรงค์นะครับ
เราสองคนนะครับมาเจอกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ ในทุกๆวันศุกร์ในแต่ละอาทิตย์นะ ในสัปดาห์นี้นะครับเรายังคงอยู่ในซีรีส์ของ Sex Education อยู่นะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่ผู้ชายหรือว่าสามีหลายคนต้องเผชิญ เขาเรียกว่าเจอหรือว่าผจญนะ ก็คือว่าคุณภรรยาหรือคุณแฟนเนี่ยไม่อยากมีเซ็กส์ด้วย อันนี้ต้องพูดตรงๆเนาะ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีหลายเหตุผลครับที่เราสามารถหาได้ แต่ว่าเรามีงานวิจัยหนึ่ง เขาอธิบายว่าทำไมผู้หญิงถึงไม่ชอบมีเซ็กส์เท่ากับผู้ชายนะครับ เขาเรียกว่ามันเกิดช่องว่างของจุดสุดยอด หรือช่องว่างแห่งจุดสุดยอดครับ โดยมีงานวิจัยนะครับได้อธิบายนะครับว่าสมมุติว่ามีผู้ชายหนึ่งร้อยคนนะ ผู้ชายหนึ่งร้อยคนเนี่ยจะมีความสุข แล้วก็ถึงจุดสุดยอดเวลามีเซ็กส์ แต่ผู้หญิงไม่ถึง ห้าสิบ คนฮะ ไม่มีความสุข เพราะเธอไม่ถึงจุดสุดยอดระหว่างมีเพศสัมพันธ์หรือว่าระหว่างมีเซ็กส์ครับ
เซ็กส์ควรเป็นของขวัญสำหรับทั้งสองคน ทั้งสองคนควรเป็นสนุกนะครับ แต่ถ้าผู้หญิงไม่สนุกก็เซ็กส์กลายเป็นภาระนะครับ ในตอนนี้เราอยากช่วยให้คนเข้าใจว่าทำไมผู้หญิงหลายคนไม่ได้ถึงจุดสุดยอด และเราจะช่วยให้คนไอเดียแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรสำหรับทั้งสองคนมีสนุกนะครับ
ครับ เราจะมาเริ่มจากเรื่องเล่าเป็นเรื่องสมมุติละกันนะครับ มีคู่รักหนึ่งคู่ระหว่างคุณกรณ์เป็นสามีนะ คุณพลอยเป็นภรรยานะครับ วันหนึ่งครับ คุณพลอยกับคุณกรณ์เนี่ยก็ไปกินข้าวกันที่ร้านอาหารข้างนอก คุณพลอยกับคุณกรณ์ก็สั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าคุณพลอยได้อาหารก่อนนะครับ ก็ถ่ายรูปก่อนกินข้าวกินเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอาหารของคุณกรณ์มาเสิร์ฟช้าครับ คุณกรณ์เพิ่งได้รับอาหารจากพนักงานเสิร์ฟกินไปประมาณสองคำ คุณพลอยลุกขึ้นมาพร้อมจะกลับบ้านบอกว่าอิ่มแล้วกลับบ้านกันเถอะหึ
ถ้าพวกเขาทำสิ่งนี้ทุกวันอาทิตย์เวลาสิบปี คุณคิดว่าก่อนอยากไปร้านอาหารนั้นไหมครับ แน่นอนไม่อยากไปนะครับ แล้วก็แต่นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงหลายๆคน ถ้าเมื่อมีเซ็กเป็นแค่ผู้ชายที่ได้สนุกที่ได้ของขวัญ เซ็กส์จะกลายเป็นภาระแล้วก็รู้ผู้หญิงรู้สึกหงุดหงิดนะครับ ไม่อยากมีเซ็กแล้ว
เห็นด้วยนะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเซ็กส์นะครับเกิด ขึ้นหรือว่าออกแบบขึ้นมาเนี่ยเพื่อทำให้ทั้งสองฝ่ายเกิดความพอใจ ก็คือทั้งคุณกรณ์หรือคุณพลอยหรือทุกคนนะที่มีแฟนเนี่ยควรจะมีความสนุกแล้วก็มีความสุขด้วยกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดของเซ็กส์นะครับคือทั้งสองคนเนี่ยต้องมีความสุขและความพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเน้นที่ความสุขหรือความพอใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเซ็กส์ที่เกิดขึ้นก็คงจะไม่ใช่สิ่งที่สวยงามอีกต่อไปนะครับ
เมื่อกี้สตังบอกแล้วว่า มีงานวิจัยที่พบว่าผู้ชาย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ถึงจุดสุดยอดทุกครั้งเมื่อมีเซ็กส์ แต่สำหรับผู้หญิงเป็นแค่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็ นี่เป็นปัญหาใหญ่หมายความว่า มากกว่าผู้หญิงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ถึงจุดสุดยอดทุกครั้งเมื่อมีเซ็กส์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขนะครับ แต่สำหรับแก้ไขได้เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมเป็นแบบนี้ เหตุผลเป็นอะไรบ้าง แล้วก็ตอนนี้เราจะพูดเรื่องนี้นะครับ
อ่ะสำหรับเหตุผลแรกเลยนะครับก็คือว่าผู้หญิงส่วนใหญ่นะครับก่อนที่จะถึงจุดสุดยอดเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควร อย่างบางคู่เนี่ยอาจจะให้ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเล้าโลมกันก่อนนะครับถึงจะสามารถไปสู่ขั้นตอนต่อไปของการมีจุดสุดยอดได้ แต่ถ้าหากว่าผู้ชายเนี่ยเน้นเฉพาะความสุขหรือว่าการถึงจุดสุดยอดเฉพาะผู้ชายเท่านั้นเนี่ย ก็อาจจะใช้เวลาน้อยกว่าผู้หญิงนี่คือเหตุผลทำไมว่าผู้หญิงไม่สามารถใช้เวลาพอในการถึงจุดสุดยอดนะครับ
ร่างกายของผู้ชายเหมือนไมโครเวฟร้อนเร็ว ติดเร็วนะครับ แต่ร่างกายของผู้หญิงหลายๆคนเป็นมากกว่าเหมือนเตาอบนะครับ ใช้เวลานานถึงร้อนนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อผู้ชายรีบๆร่างกายของผู้หญิงไม่มีโอกาสที่จะเป็นพร้อมสำหรับถึงจุดสุดยอด เพราะฉะนั้นต้อง อดทนนิดนึงแล้วก็ ใช้เวลานานในการ foreplay นะครับ
ส่วนเหตุผลที่สองนะครับหลายคนอาจจะมองข้ามนะครับเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมีจุดจุดหนึ่งที่สามารถทำให้ถึงจุดสุดยอดได้คือจุดที่เราเรียกว่าคริสตอริสนั่นเอง ซึ่งผู้ชายหลายคนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้หรือรู้แต่มองข้าม หลายคนคิดว่าการมีเซ็กส์เนี่ยเพียงแค่ผู้ชายเนี่ยได้สอดใส่อวัยวะเพศไปในช่องคลอดของผู้หญิง แล้วก็จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะถึงจุดสุดยอดได้ โดยที่ลืมหรืออาจจะมองข้ามการกระตุ้นในส่วนของคริสตอริสนะครับ สิ่งนี้ทำให้ผู้หญิงหลายคนไม่ถึงจุดสุดยอดเพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้คิดถึงหรือไม่ได้กระตุ้นจุดที่เป็นคริสตอริสเพียงพอครับ
ใช่ครับผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องร่างกายของผู้หญิง อาจจะแค่เรียนรู้จากหนังโป๊แต่ความจริงคือหนังโป๊เป็นครูที่ไม่ดีเป็นครูที่แย่มากเพราะไม่ใช่เซ็กที่ เซ็กที่เป็นธรรมชาตินะครับที่เป็นปกตินะครับแต่เป็นแค่การแสดงมากกว่านะครับ แล้วก็น่าจะผู้ชายหลายคนอยากช่วยแฟนถึงจุดสุดยอดแต่ บ่อยครั้งไม่รู้ว่าทำอย่างไรดีนะครับ
เอาล่ะนะครับ เรามาพูดถึงสาเหตุแล้วก็ปัญหาเรียบร้อยแล้ว ณ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงวิธีแก้ไขกันบ้างนะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราอายในการพูดใน ชีวิตประจำวัน นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราต้องมีรายการนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้มาพูดคุยกัน วันนี้นะครับผมกับพี่ณรงค์เนี่ยก็มี ห้า วิธีง่ายๆนะครับ ในการลดปัญหาหรือว่าการลดช่องว่างแห่งการถึงจุดสุดยอด เรามาฟังกันว่าจะมีวิธีอะไรบ้างครับ
สิ่งแรกคือพูดคุยกัน อาจจะ เริ่มเริ่มถามกันว่า คุณชอบอะไรบ้าง เอ่อคุณรู้สึกยังไงกับเซ็กของเรามีอะไรที่อยากลองไหม การคุยกันตรงๆเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับแก้ไขปัญหานะครับ
เห็นด้วยนะครับ แล้วก็ระหว่างที่คุณกำลังจะมีอะไรกันเนี่ย อยากจะบอกว่า ค่อยๆนะ หรือว่าค่อยเป็นค่อยไปนะครับ หลายคนมักจะมองข้ามนะครับว่าการเล้าโลมก่อนที่จะมีเซ็กส์กันเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็นตัวเลือกของผู้หญิงไม่จำเป็น แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันจำเป็นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าก่อนที่คุณจะเริ่มมีเซ็กส์เนี่ยก็เหมือนกับการดูหนังนะครับ มันก็ยังไม่ถึงจุดที่สนุกซะทีเดียว มันจะต้องมีการเริ่มต้นก่อนใช่ไหม เหมือนกันครับ คุณอาจจะเริ่มต้นด้วยการนวดให้แฟนของคุณเบาๆนะ จากนั้นก็อาจจะมีการกอด มีการจูบลูบไล้ตามสเต็ปของคุณนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ บอกรักแฟนของคุณ ชื่นชมแฟนของคุณ และขณะนั้นอย่าลืมสังเกตว่าแฟนของคุณชอบไหม ขณะที่คุณเล้าโลม อย่าเพิ่งรีบสอดใส่นะครับ อยากให้คุณใช้โมเมนต์หรือว่าช่วงเวลาของการเล้าโลมเนี่ยให้มีความสุข แล้วก็สนุกให้ได้มากที่สุดครับ
หลายคนน่าจะไม่เคยเรียนรู้เซ็กแบบถูกต้องนะครับ ไม่เป็นไรครับตอนนี้มีหนังสือมีคลิปดีๆเยอะมากที่อินเทอร์เน็ตนะครับก็เรียนด้วยกันว่าร่างกาย ทำงานอย่างไรนะครับ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับ เซ็กส์ที่ปกติแล้วก็เกี่ยวกับร่างกายของตัวเองจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับ
และอย่าลืมนะครับโฟกัสที่จุดคริสตอริสนะครับ หลายคนเนี่ยมักจะไปกระตุ้นที่ตุ่มนั้นหรือว่าจุดนั้นทันทีแต่อย่าพึ่งนะครับ อย่างที่สตางค์อธิบายไว้นะครับเมื่อเริ่มต้นจากการเล้าโลมก่อน จากนั้นเนี่ยถ้าแฟนของเราเริ่มมีอารมณ์ตามแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยก็สามารถใช้มือนิ้วของเรา หรือว่าอวัยวะอย่างอื่นสัมผัสปุ่มนั้นได้นะครับ หรือว่าจุดจุดนั้นได้ หลายคนอาจจะรู้แล้วนะว่า ปุ่มคริสตอริสคืออะไรนะครับ แต่ถ้าหลายคนที่อาจจะไม่รู้หรือไม่แน่ใจก็จะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะนำอวัยวะเพศผู้ชายเนี่ยสอดใส่ในช่องคลอดใช่ไหม แล้วมันจะมีจุดคริสตอริสเนี่ยที่อยู่บริเวณด้านบนของช่องคลอดนั่นแหละครับ ตัวนั้นแหละเขาเรียกว่าปุ่มที่จะช่วยให้ผู้หญิงเนี่ยถึงจุดสุดยอดได้ หลายคนจะเข้าใจว่าเพียงแค่สอดใส่ผู้หญิงก็ถึงจุดสุดยอดแล้ว แต่ความจริงไม่ใช่นะครับ การที่คุณเนี่ยนำนิ้วหรือว่าอวัยวะต่างๆคุณไปกระตุ้นที่จุดจุดนั้นจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่ามองข้ามนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้เข้าใจเพิ่มเติมนะครับ อธิบายเป็นตัวเลขนะ เป็น number เลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าผู้ชายเนี่ยสอดใส่อวัยวะเพศในช่องคลอดผู้หญิง ผู้หญิงเนี่ยจะมีโอกาสที่จะถึงจุดสุดยอดเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
น้อยมากนะฮะ แต่ถ้าหากว่าเราใช้อวัยวะของเราส่วนใดก็ได้ในร่างกายไปสัมผัสหรือว่ากระตุ้นตรงจุดคริสตอริสเนี่ยจะมีโอกาสที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยถึงจุดสุดยอดประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยคริสตอริสเป็นสิ่งที่สำคัญมากก็อยากจะให้ผู้ชายทุกคนเนี่ยได้โฟกัสตรงนี้ครับ
ถูกต้อง
อืม
เซ็กส์ดีได้ ถ้าความสัมพันธ์ดีนะครับหมายความว่าถ้าในความสัมพันธ์มีปัญหาเยอะแยะ น่าจะมีปัญหาเยอะแยะใน ชีวิต เซ็กส์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องแก้ไขปัญหาในความสัมพันธ์ สำหรับ มีคุณภาพที่เซ็กส์ดีขึ้นนะครับ ด้วยอย่าง ต้องหาวิธีแสดงความรัก ว่า ให้แฟน รู้สึกถูกรัก จริงได้นะครับ หรืออาจจะมีเรื่องที่ต้องให้อภัยก็ พยายาม แก้ไขปัญหาในชีวิตคู่ก่อนแล้วก็นี่จะช่วยนี่จะเป็นประโยชน์สำหรับเซ็กส์แน่นอนนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่มีแฟน หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในฐานะแฟนหรือว่าสามีก็ตามเนาะก็อยากจะให้โฟกัสในเรื่องของความสุขของแฟนของคุณหรือว่าภรรยาของคุณด้วย โดยเฉพาะเวลาที่คุณมีเซ็กส์หรือว่ามีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยอย่าคิดว่าตัวคุณถึงจุดสุดยอดคนเดียวแล้วทุกอย่างมันจะ happy ending นะ เราต้องโฟกัสว่าแฟนของเราเนี่ยถึงจุดสุดยอดเหมือนกับที่เราถึงหรือเปล่า อันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าทุกคนต้องอยู่ในความพอใจสองฝ่าย
อืม
เซ็กถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ ดังนั้นแล้วร่างกายของผู้ชายและร่างกายของผู้หญิงไม่เหมือนกัน การทำงานก็ไม่เหมือนกันดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ และสิ่งที่เราพูดเนี่ยคุณไม่สามารถไปพูดได้ที่ตลาดที่เซเว่นเราพูดไม่ได้ แต่ที่นี่เราพูดได้ ดังนั้นแล้วถ้าอยากมีอะไรจะมาแชร์กับเรา คุณมีประสบการณ์อะไรอย่างไรหรือมีวิธีแก้ไขนอกจากนี้ หรือว่ามีวิธีเคล็ดลับดีๆมากกว่านี้ ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ รวมถึงใครนะครับที่มีปัญหาเนาะไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กส์นะ รายการของเราเนี่ยพูดถึงในมิติอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ การใช้ชีวิต ความรัก การเงินแล้วก็พูดถึงได้ คุณสามารถสอบถามหรือว่าทิ้งข้อสงสัยหรือคำถามของคุณมาใต้ล่างนี้ได้ เราก็จะนำคำถามของคุณนี้มาทำเป็น topic ใน episode ต่อๆไปในอนาคตนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าชอบรายการดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมละกันกดไลค์กดแชร์อ่าให้กับรายการของเราด้วย ส่วนใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ คุณจะเจอสตังค์กับพี่นรงค์เนี่ยในทุกๆวันศุกร์สัปดาห์เว้นสัปดาห์ เราจะอัปโหลดวิดีโอตามนี้นะ แล้วคุณก็จะได้ดูรายการที่ทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่สมดุลครับอ่ะ สำหรับครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับ ต้องติดตามต่อไปนะครับ วันนี้สตังค์และพี่นรงค์ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดี
สวัสดีครับ